ด้วยไปก็ได้ฮะ ได้ขอดูด้านหลังหน่อยได้ไหมฮะ
เมื่อกี้
ขอดูด้านหลังหน่อยนะ
ด้านหลังครับด้านหลังครับโอเคน้องสมัครมีทั้งหมด3ช่องทางครับไปช่องทางนี้เลย
อ่า
นาทีครึ่งค่ะ
เว็บไซต์ครับ www.yaristhepresenter.com ครับโทรที่2ครับ ครับกรุงเทพแล้วมีคนสวัสดีครับกดไปสมัครเอาได้เลยครับหรือว่าโทรมาหาส่วนตัวที่เบอร์พี่แชมป์ก็ได้ครับ
081890
โอ้ย
ใครมีป้ายเตรียมป้ายนะ
ถ้าเกิดโทรมาขอวันทำการนะครับวันทางสุพรรณนะ
ใช่ไม่ได้ไม่ได้ราชการ ออกจาก
โอเคครับขอบคุณครับ
1 นาทีเข้าค่ะ
อะไรนะครับ
1 นาทีเข้า1 นาที
เจอยังบอกว่า
50 วิเข้าค่ะ
ปุ๊บตอนนี้ Kacha ได้เสิร์ฟชาให้กับแฟนคลับเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปถามว่ารสชาติของชาที่ Kacha ไว้เป็นยังไง มึงเอาอันแรกหรืออันที่สอง
40 วิเข้านะคะ
ใช่ป่ะใช่ป่ะอันแรกแล้วตัวแล้ว
เข้ามาเป็นพิธีกรนะจ๊ะ
ไม่เอา
พิธีกรจะ PR เรื่องลูกค้าหน่อยแล้วส่งเข้าโชว์ Kacha นะ
ถูกต้อง
เด็กๆตอนที่ Kacha โชว์อ่ะ อินตามเพลงด้วยนะอย่ามัวแต่ถ่ายรูปนะไม่งั้นเสียงเงียบเชียร์
ไม่ตามอ่ะตาม
20 วิเข้านะคะ
โอเค
วิบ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  หน้าผากก็เหงื่อแตกไฟนี่เป็นคนที่วิบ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 
แม่งดูสคริปต์ทีแม่งมืดไอ้
สคริปต์ไม่กันยาวสองหน้านี่มันจะวิบวิบ
แล้ววันนี้สคริปต์ยาวมาก
กูไม่รู้ที่รู้กูง่วง
เข้ารายการค่ะ
ได้เตรียมนะ
สนับสนุนโดยใหม่โนเกียอาชา 503 สมาร์ทโฟน
7 6 พิธีกรนะคะ 4 3
ลุกชิดแชทไว แชร์ได้สะใจกว่าเดิม
เราไปอยู่กันต่อครับกับรายการ oic kacha day
โอ้โหวันนี้นะฮะเต็มอิ่มแน่นอนเลยนะฮะแล้วตอนนี้เนี่ยน้อง Kacha นะครับผมเขาก็เสิร์ฟชาไปเรื่อยๆให้กับน้องแฟนคลับทั้ง 45 คน
เสิร์ฟชาไปแล้วครับวันนี้ฮะแฟนๆทั้ง 45 คนนะครับจะได้จิบชายามบ่ายกับ
ครับ
Kacha นนทนันแน่ๆแต่ว่ารสชาติของชาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปถามกันอีกทีครับแต่ว่าตอนนี้พี่นิกกับพี่แชมป์นะครับมีข่าวดีมาบอกนะครับเพราะว่าตอนนี้
ครับ ครับ
All New Yaris That Right ฮะค้นหาคนที่ใช่ในสไตล์ที่เป็นคุณครับได้เวลาสำหรับหนุ่มสาวที่มีบุคลิกดีครับมีความมั่นใจในตัวเองฮะงานนี้ต้องไม่พลาดครับทุกคนครับ
ถูกต้องครับโครงการ Yaris The Presenter นะฮะ2014 นะครับโครงการประกวดค้นหาพรีเซนเตอร์โตโยต้ายาริสนะครับค้นหาคนที่ใช่ในสไตล์ที่เป็นคุณนะครับผมและผู้ชนะเลิศนะฮะในการประกวด
ครับผม
Yaris The Presenter 2014 นะฮะทั้งชายและก็หญิงนะฮะนอกจากจะได้เป็นพรีเซนเตอร์ของโตโยต้ายาริสแล้วนะฮะผู้ชนะเนี่ยยังได้รับนะฮะเป็นรถยนต์ครับโอ้โหโตโยต้ายาริสนะครับผมคนละ1คันนะเท่านั้นยังไม่พอครับเรายังให้ทุนนะครับผมเอาไปแบบว่าซื้อ
ครับ ครับ เราฮะ ครับ ไปเติม น้ำมันไปเติมน้ำมันด้วยฮะเท่าไหร่ครับแชมป์ฮะ
ครับผม 500,000 บาทครับนี่
500,000 บาทครับพระเจ้าช่วยกล้วยทอด
โอ้โห
นะครับใครอยากสมัครครับเข้าร่วมโครงการการประกวด Yaris The Presenter 2014 นะครับก็สามารถสมัครได้นะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
ครับ
30 เมษายน 2557 ครับ
ครับผมช่องทางในการสมัครนะครับผมมี3ช่องทางด้วยกันนะครับผมช่องแรกครับผมช่อง
มีช่องอะไรบ้างครับผม
7
ครับช่อง 2 ช่อง
ไม่ใช่ช่องทางแรกนะครับ www. นะครับ yaristhepresenter.com ครับแล้วก็ช่องทางที่2นะครับผมไปที่โชว์รูมโตโยต้าได้ทั่วประเทศเลยครับ
ครับ แล้วก็ไปที่บูธกิจกรรมนะครับรถโชว์ได้ทั้งกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะครับก็ไปขอใบสมัครเขาได้เลยนะครับหรือว่าอยากจะโทรมาสอบถามครับรายละเอียดเพิ่มเติมครับก็ตามเบอร์โทรศัพท์ครับที่ขึ้นครับเดี๋ยวพี่พูดให้ก็ได้
ครับ ครับครับ ครับ
0879882335 ครับ 0898117017 นะครับแล้วก็
ครับ
0899394117 ครับ
ครับผมแต่โทรมานะครับผมต้องโทรมาในวันที่ทำการ
ครับผมไปทำสุพรรณไม่ได้นะฮะ
ไม่ได้ผิดทาง
ทำการอย่างเดียวนะครับก็วันจันทร์ถึงศุกร์ครับเวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงนะครับยังไงใครที่อยากเป็นพรีเซนเตอร์ครับโตโยต้ายาริสนะครับก็มาสมัครกันเยอะนะครับ
ครับผม นี่น้องๆหลายคนนี่หน้าตาก็ได้อยู่นะ
ได้เลย
ได้อยู่นะ
หน่วยก้านดี
ดี
ไปสมัครกันด้วยนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับวันนี้
ครับ
ในรายการของเรานะครับ Kacha Day นะครับวันนี้ Kacha จะมาเป็นพ่อค้า
ครับ
ชักชาแล้วก็จะชักไปด้วยจะร้องไปด้วยพร้อมกันในรายการของเราครับใครที่คิดถึงเพลงเก่าของ
ชาชัก ครับ
Kacha ไม่ว่าจะเป็นบ่ายสองหรือว่าเพลงอะไรก็ตามครับวันนี้ได้ดูแบบเต็มเหนียวแน่ๆครับแชมป์นะครับวันที่
โอ้โห แทบช็อกเลยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคุณ Kacha เนี่ยเขาพร้อมอยู่แล้วนะฮะเราจะมาโอ้ตั้งแต่ย้อนเลยนะฮะตั้งแต่เพลงเก่านะฮะจนถึงเพลงใหม่ของเขานะครับตอนนี้เขาพร้อมอยู่แล้วครับ Kacha
ไปเลย